มานะคะจากร้านชบาแก้วบายเดียร์นานะคะ วันนี้ก็เลยต้องใส่มาให้เจ้าของร้านเขาดูหน่อยว่าใส่แล้วเป็นยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ทำตามสัญญาซื้อชุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปแล้วก็ใส่มาให้ดูว่าโอเคชุดพอได้ไหมอะไรอย่างนี้ชุดซื้อจากร้านนี้นะคะ ในราคาย่อมเยามากเลยนะคะ ที่นี่มีสวยๆอีกเยอะแยะเลย
ใช่แล้ว
วันนี้จะขอนำเสนอเป็นชุดๆเลย ตัวที่พี่ชอบที่สุดนี่เลย สีแดง
สีแดง
สีแดงแรงฤทธิ์นี่นะคะ อันนี้เหมาะที่จะใส่ไปงานงานงาน gala dinner งานอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับความแต่ซ่อนซ่อนเปรี้ยวเล็กน้อย
ใช่ หวานนะฮะหวานซ่อนเปรี้ยวนะครับ
เพราะว่า หวานซ่อนเปรี้ยวนะคะ อันนี้พอกระซิบราคาได้ไหม
ก็คือว่าที่เราเอามาจริงๆแล้ว ต้นทุนของเราแค่หกร้อยบาทเอง
เดรสพวกนี้ล่ะคะเป็นประมาณชุดทำงาน
ใช่ครับ เป็นสาวออฟฟิศวัยทันสมัยนะครับ
นะคะ ชาวออฟฟิศ ไว้อ่าฮะ
สีจะสดใสเข้ากับคอลเลกชัน
ค่ะ สีส้มนะคะ สีส้มมาแรง
ใช่ เป็นวัยสดใสมากๆเลย
อันนี้ประมาณราคา
ราคาก็ไม่ไม่เกินแปดร้อยบาทนะครับ
ไม่เกินแปดร้อยบาทนะคะ cutting นะคะ
ครับ ใช่
ดีดีเยี่ยมเลยนะคะ
มีซับครับมีซับในพร้อมนะครับ
มีเย็บปุ้นนะคะ มีคุณภาพโอเคเลยค่ะ เนื้อผ้าดีใส่สบายนะคะ ยังไงอยากจะฝากให้ชวนเพื่อนๆ
ได
นะคะที่แบบว่าแวะเวียนไปมาแวะมาที่ร้านชบาแก้วเราอยู่ตรงไหนคะชบาแก้ว
้ ได้ ชบาแก้วก็อยู่ตลาดน้ำขวัญเรียมถนนฝั่งเหนือนะครับนะครับ
ฝั่ง ฝั่งเหนือค่ะ
ก็อยู่ที่ชั้นล่าง
นะคะ
บล็อก เอ็น สอง เอ สี่ นะครับ
เอ็น สอง เอ สี่ นะคะ เดินตรงๆเข้ามาเลยนะคะ ผ่านเอ่อบริเวณที่เป็นเอ่อขายอาหารมาก่อนนะคะ ผ่านตรงนั้นเสร็จแล้วก็มาชิดขวาเลยนะคะ จะอยู่ล็อกล็อกแรกๆนะคะ แล้วก็เป็นจุดที่เท่าไหร่นะคะ
อ่า เอ็น สอง เอ สี่ ประมาณใกล้ห้องน้ำถัดจากห้องน้ำมาประมาณสี่ล็อกเองนะครับ
อ่า โอเคนะคะ
อยู่ด้านใน
ค่ะ
แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับซื้อ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย บาท แถมร่มแบรนด์หนึ่งอันด้วย
ในโชว์ร่มได้ไหมคะ
อ่า ร่มตอนนี้หมดแล้วสินค้ากำลังมานะครับ
อ๋อกำลังมาตอนบ่ายนะคะ เพื่อนๆยังไม่ต้องรีบมานะคะ ให้มาช่วงบ่ายร่มกำลังจะตามมานะคะแต่ขอบอกว่าสวยงามนะคะร่ม
ครับผม แล้ว ครับผม แล้วตอนนี้กระเป๋าเราจะมีกระเป๋าถือของแท้เลยนะครับ แต่ราคาคนไทย อยากจะแนะนำนิดนึง
ได้เลยค่ะ
นี่นะครับ อันนี้ก็เรียก อ่า ไต้หวันมาดาน่ากำลังฮิตที่สุดในอเมริกาเลยนะครับ
ไต้หวันบานาน่า
ไต้หวันมาดาน่านะเป็นของแท้เลยนะครับ
อันนี้อยู่ราคา
ราคาเจ็ดร้อยบาทเลยนะครับ เราได้มาแค่สี่ใบเองนะครับ
มีสี่ใบ
ครับผมได้มาสี่ใบนะครับ มีแค่สี่ใบ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ยังไงเดี๋ยวหวังว่าคงจะธุรกิจร่ำรวยร่ำรวยด้วยกันนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับเช่นกันครับสุขภาพแข็งแรงครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ